มามีคนบอกว่าถ้าเลือกอ้อนใครสักคนได้ในสี่คนที่สเปซด้วยกันจะอ้อนใครและลองอ้อนดูหน่อย
มาถ้าสมมติต้องลองอ้อนใช่ไหมในสี่คนนี้เราว่าเราจะอ้อนพันเว้ย
อุ้ย
เพราะว่าพันมันจะแบบพันมันจะขนลุกอะเราจะสนุก
อุ้ยเออเมื่อกี้ก็ขนลุกแล้วเนี่ย
เห็นปะทำเป็น จริงถ้าเป็นพันพันจะอ้อนใคร
คืออาไม่อ้อนอาแล้วหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่เพราะว่าแบบ
ไม่
อาจะมีความแบบว่า เราอยากถูกอ้อนจากอามากกว่าไง
อืม
เออมันเป็นโพนั้นมากกว่า
อ๋อ อุ๊ยอยากถูกอ้อนเหรอ
แต่ว่า
อุ้ย แต่เป็นน้ำเสียงมันดูไม่จริงใจเลยอะน้ำเสียงมันดูไร้กา
น้ำเสียงเหมือนฉันจะโดนแกล้ง
เออ
เออ
แต่ว่าเจ๊ไมค์กับพี่โจเนี่ยจะมีความแตกต่างกันเวลาที่ไป
เบบีอะในค่ะที่อามันจะอ้อนแบบมีความกวนตีนอยู่ในนั้นอะ
เออใช่
มีความอ้อนแบบมีความอ้อนแบบลอยหน้าลอยตานิดนึงอะอ้อนแบบเอ้ยเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยของมันอยู่นิดนึงอย่างเงี้ย
ความอะไรนะ จริงปะเนี่ย
ไม่รู้เหรอฉันบอกให้รู้เนี่ย
<laughs>
จริง ถ้าอ้อนอ้อนอ้อนพันน่าจะสนุก
ถ้าเป็นหนูเลือกอ้อน หนูเลือกอ้อนพี่โจกับพี่พันธุ์ คือไม่กล้าอ้อนพี่ไมค์อ่ะเพราะว่า
อุ้ย
มันไม่มีชาย
เวลา ไม่ <laughs> คือเวลาแบบคือถ้าเวลาที่คุยกับพี่ไมค์อะไรเงี้ยหนูอ่ะมันจะเป็น feel แบบเหมือนพี่ไมค์เห็นพี่ไมค์เป็นแบบเป็นแม่จริงๆแล้วเราอ่ะปกติไม่ค่อยอ้อนแม่ไงเรารู้สึกว่าเราต้องคุยการคุยงานกับแม่อะ get ว่าเราต้องคุยแล้วแบบทำให้แม่เห็นว่าแบบฉันโต้แล้วฉันโตแล้วฉันดูแลตัวเองได้เราจะไม่อ้อนอ่ะ
เย เย้
<laughs> อ่ะอีกคน
อ๋อคือกูต้องเลือกแล้ว
โอ้ใช่
พอทุกคนเลือกไปแล้ว
ไม่อ้อนใครเลยขออยู่เฉยๆปกติเอาจริงว่าถ้านี่อ้อนสุดนะ จะเป็นเวลาอยู่กับฝ้ายเว้ยแปลกปะ
จริงเหรอพี่โจนะ
คือแบบ ฝ้ายมันทำให้อ่ะแบบว่าเฟียแบบว่า ถ้าไปกินอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ฝ้ายฝ้ายก็เอามานี่เดี๋ยวทำให้
อ๋อใช่
ฝ้ายฝ้ายก็โอ้มานี่เดี๋ยวทำให้
อ๋อ
เออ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 ใช
พี่โจรอกินไป่อะไรเงี้ยมันจะมีความแบบ
มึงมึงแน่ใจนะว่าไม่ใช่การตัดรำคาญของฝ้าย
อยู่แล้วสบายใจอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เออมันน่าจะรำคาญกูแหละ
อุ้ยแรง
มันเวลามันเห็นกูทำอะไรขัดใจมันก็จะแบบพาที่พี่โจเดี๋ยวทำให้
ไม่ไม่แต่ฝ้าย เอ้ยแต่ฝ้ายทำให้จริงฝ้ายทำให้จริง
อุ้ยมัน น่ารักนะแบบมีอะไรมันก็แบบหยิบให้อะไรเงี้ย
ฝ้ายมันใจ
ใช่
แบบปิ้งให้ทำให้
มันใจดี
เก็บจงเก็บจาน เก็บช้อน
ทำทุกอย่าง มันรำคาญพวกเราแหละฝ้ายอะจริงๆแล้ว มันแบบโอ๊ย
ทำอะไรก็ไม่เป็นวะผู้หญิงพวกนี้มีคนถามว่าไม่อยากอ้อนแฮนนี่หรอ
อ่ะเมื่อกี้ไม่ได้ถามว่าสี่คนเหรอ
เออนั่นดิ
อืมเมื่อกี้ถามว่าสี่คนนี่ แฮนก็เป็นอีกคนหนึ่งถ้าไปอ้อนอะสนุก แต่ว่ามันเป็น
มันจะรำคาญ
ใช่ใช่
มันเป็นการสนุกแบบสุ่ม
อุ้ย
อะ
แต่ดีนางใจอ่อนนะนางใจอ่อนกับกูนะแบบชอบเข้าไปกอดนางอะก็จะเออเออเมื่อก่อนจะแบบ
อืม
ทำท่าจะถีบ
เออเออเออใช่
อืม
แฮนน่ะเป็นการอ้อนแบบสุ่มเสี่ยงนิดนึงคือถ้าสมมติไปอ้อนแล้วแฮนมันแบบว่า รำคาญแฮนมันแบบว่าขนลุกอะไรเงี้ยมันก็แค่จะหนีไปแต่ถ้าตอนไหนที่เราไปอ้อนแล้วแบบมันสู้กลับอะเราจะโดนด่า
จริงเหรอ
มันจะแบบ จะโดนจีบปากิ
จร ง
คอ
ไม่ก็คือแบบเนี่ยเคยนี่เคยพูดแบบแฮนนี่
การอ้อนที่สุ่มเสี่ยง
I love you นะแล้วพี่แฮนนี่ก็จะทำหน้าแบบ what the fuck อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
จริงเหรอ
ใช่พี่แฮนจะพูดอย่างนั้นด้วยแบบอะไรของมึง
เออใช่การอ้อนแทนจะแบบว่าต้องสุ่มเสี่ยงกับ react นิดนึง แต่ว่าสนุกนะมันน่ารัก
อืม
อืม